มีคนก็ถามว่าคิดว่าคดีไหนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองที่สุด
ใครถามมาวะเนี่ยมึงไม่ได้ไลฟ์เลยใครถามมาจังวะเนี่ย ฮะ
สคริปต์มันมาอย่างนี้
อ๋อ สคริปต์มาอย่างนี้เหรอ
สคริปต์มันมาอย่างนี้
คดีไหนที่เปลี่ยนแปลง
ชีวิตมากที่สุด
คือเอาอย่างนี้นะเอาสองกระท่องดีกว่าคดีแรกหวย30 ล้านคนเริ่มรู้จักแต่มันยังไม่พีคเท่า
อืม
แต่ถ้าพีคเท่าเนี่ยมันคือเซต combo ที่พี่ออกไปเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วอะ combo เนี่ย4คดีใน1เดือนแล้วมันมีผลเห็นเลยไง4คดีเลย
อืม อืม
อย่างเคสแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของแรมโบ้อีสานที่เราไปเปิดคลิปเขาแล้วเขาลาออกเลยอันที่2เนี่ยก็คือคดีรองหัวหน้าพรรคที่เราพาผู้เสียหายไปแจ้งเขาเรื่องอนาจารอันนั้นอ่ะอันนี้ก็ผลเยอะมากนะเขาก็ลาออกแล้วตอนนี้ถูกดำเนินคดีไปทั้งหมดอ่ะ15คดี
ยังไม่จบด้วย
ยังตอนนี้ตามคดีอยู่เรื่อยๆใช่
คือคดีมา เรื่อยๆเลย
คดีที่3เนี่ยก็เป็นคดีที่มีคนที่เล่นการพนันนะเขามาร้องว่าเขาถูกอุ้ม
อืม
แล้วเราไปสืบมาก็กลายเป็นตำรวจแล้วพอเราไปเปิดโปงเลยตำรวจตอนนี้ยังอยู่ในคุกอยู่เลยแล้วก็ถูกให้ออกจากราชการด้วยและคดีที่4เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราไปภูเก็ตแล้วก็ไปเนี่ยสถานบันเทิงทำไมเปิดได้ดึกจังเลยที่นี่ปรากฏว่าผู้กำกับ
อืม
4-5 เสือเนี่ยโดนย้ายหมดเลย
ทำไมคดีแรกอะเล่นคลิปแรมโบ้อีสานกล้าไปเปิด
อ้าวมันก็เราคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องไงแล้วทุกอันมันก็น่ากลัวทั้งนั้นนะ
มีคนเขาถามว่ารับงานใครมาหรือเปล่า
รับงานใครอ่ะคือถ้าเกิดคุณไม่ทำผิดอ่ะคุณจะกลัวอะไรอ่ะนะแต่ว่าถ้าทำผิดสินะแต่ว่างานไม่มีใครมาหรอกใครจะมาจ้างอ่ะสมมติว่าถ้าตีเป็นค่าจ้างอ่ะ
ก็คนเขาถามมา อ่า อืม
ลงเท่าไหร่อ่ะถึงคุ้มให้เราไปเสี่ยงชีวิตแบบเนี้ย
แล้วมันเสี่ยงขนาดไหน
ฮะ
มันเสี่ยงขนาดไหน
อ้าวมันเสี่ยงเลยก็เรามาทำเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมืองแล้วนะแล้วพวกนี้เขามีอำนาจอยู่รัฐบาลป่ะ
อ่า อืม
มันไม่มีใครมาจ้างเราคุ้มหรอกแต่ถ้า200,000 300,000หรอ อย่างงั้นไปให้สื่อโยนให้สื่อแล้วที่จะมาจ่ายตังค์เราเขาไปโยนให้สื่อสื่อก็ไปเปิดได้
อืม อืม
ใช่ป่ะเขาไม่เป็นต้องมาจ้างใคร
สื่อกลัวโดนฟ้องหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
เลยไม่กล้า
เนี่ยแหละที่เราลงถามไงว่าคดีไหนที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไอ้เนี่ย4เรื่องเนี่ยมันทำภายใน1เดือนแล้วมันมีผลหมดเลยแล้วมันเป็นคอมโบเลยไง
อืม อืม
มันก็เลยแบบว่าเริ่มสร้างชื่อให้เราแล้วมั้ง
จริงๆชื่อมีตั้งแต่คดีหวยแล้วล่ะ
ใช่คดีลุงพลมีชื่อได้ไหม
ไอ้คดีลุงพลเขาก็ยังจำคุณได้อยู่นะคุณโหนเฮลิคอปเตอร์จากสตชไปเนี่ย
อันนี้ช่วยลืมๆกันไปเลยครับท่านผู้ชม อันนี้
เด็ดภาพนี้เป็นภาพที่แบบคนไทยทั้งประเทศนะดูแบบเฮ้ยตั้มขึ้นฮอไปขึ้นไวมากเลย แล้วเราก็ถามว่าแอร์เย็นไหมข้างบน
โอ้โหโคตรร้อนเลยอ่ะก็ไม่มีแอร์นะก็แบบเป็นกระจกแบบทั้งบานอ่ะแล้วพระอาทิตย์เพิ่งส่องมาตอนบ่าย
อ้าว แล้วมัน
3พอดีอ่ะเข้าหน้าแล้วแบบ
แล้วลุงพลนั่งอยู่ตรงไหนตอนนั้น
นั่งอยู่ข้างหลังที่นั่งอยู่ข้างหน้า แต่แบบอย่างร้อนอ่ะ
คุยอะไรกันเขาอยู่บนฮอ
ไม่คุยร้อน ร้อนจัด
น้องเขาก็ถามมาอีกเยอะมากเลยว่าแล้วเรื่องส่วนตัวชีวิตคู่เป็นยังไงบ้าง
ชีวิตคู่เราก็มีภรรยาไงภรรยาหนึ่งคนนะก็เราก็รู้จักนี่
เออ อืม
ถูกแล้ว หนึ่งถูกแล้ว
<laughs>
หนึ่งเท่านั้นไม่มีคนอื่น นะไปเช็คได้เลยที่อำเภอไม่มีคนอื่น
นี่ยังไม่ได้ถามว่าให้ไปเช็คอะไรเลยไม่ต้องรีบขนาดนั้น
เอาเหรอกลัวเดี๋ยวตัดเป็นเรื่องอื่นต้องตอบให้มันชัดเจนก่อนไม่รู้มันจะเปลี่ยนเรื่องอีกเมื่อไหร่ไง
แล้ว
มันเปลี่ยนเรื่องอะ
แล้วมีลูกกี่คน
มีลูก3 คนนะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย2ผู้หญิง1ผู้หญิงคนกลางตอนนี้ลูกก็ไม่อยู่แล้ว
อืม ไปไหนอ่ะ
ไปต่างประเทศ
โอ้ไปเรียนต่างประเทศแล้ว
ไปเรียนต่างประเทศแล้วเพราะว่าตอนหลังเห็นว่าพ่อทำคดีน่ากลัวแล้วกลัวลูกไม่ปลอดภัยไง
คดีไหนน่ากลัวไหนที่ลูกคุยอ่ะไปถามหน่อย
ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองสองคดีอะที่น่ากลัว
ของ
รองหัวหน้าพรรค
รองหัวหน้าพรรคกับเรื่องของแรมโบ้
ใช่
สองเรื่องนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่น่ากลัวอ่ะแล้วคุณไปทำคดีลุงพลนั่งฮอไปคุณไม่กลัวเหรอ
ใช่ ไอ้อย่างนั้นมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่อ๋ออีกคดีที่น่ากลัวนะที่พี่ทำอ่ะ
เออ อ่า
คดีจำได้ไหมคดีที่มีการเอาถุงคลุมหัว
ผู้กำกับโจ้
ผู้กำกับโจ้
ทำไมผู้กำกับโจ้ถึงน่ากลัว
เขามีอิทธิพลเยอะแค่ไหนรู้ป่ะเขาเป็นระดับผู้กำกับแล้วพ่อตาเขาเป็นใครระดับผู้บัญชาการนะถึงแม้จะยังไม่แต่งงานอ่ะแต่เขาคบกันนะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยสายแข็งอายุเท่าไหร่ตอนนี้เป็นผู้กำกับนครสวรรค์ได้ไม่ธรรมดา
อ่า อ่า อืม 38หรือ39หรือ40เนี่ย
ประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าปกติคนที่เป็นผู้กำกับนะถ้าแบบไม่เส้นไม่แข็งไม่อะไรนะใกล้ๆ60
ก็ใช่อ่ะดิ
ใกล้ๆ60ไม่ได้ขึ้นง่าย
นี่ไวมากนะแล้วเราไปไอ้นี่เขาเนี่ยมันก็เลยอาจจะเกิดอันตรายได้แล้วผลออกมาเนี่ยเขาโดนจำคุกตลอดชีวิตด้วยไง
รู้สึกสะใจ
ไม่ได้สะใจไม่ได้สะใจก็มันเป็นผลที่เขาต้องควรได้รับแล้วล่ะ
หรือยังไง แต่ไอคลิปตัวนั้นที่ออกมาเนี่ยตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยที่ดูเองเลยหรือเปล่า
ดูเองดิดูเอง
เรารู้สึกยังไงตอนนั้น
โอ้โหตกใจดิตกใจว่าเฮ้ย
ตกใจว่าคลิปหรือตกใจว่าเอ้ยนี่คือการสอบปากคำของตำรวจ
มันก็อย่างนี้แหละทั้งสองอย่างเลยว่าเฮ้ยมันมีคลิปอย่างนี้ได้ยังไงก่อน
อ่า
อย่างที่สองก็คือว่าเฮ้ยทำไมตำรวจเขายังใช้วิธีแบบนี้อยู่อีกเหรอแล้วมันแบบเป็นวิธีแบบโหดร้ายอ่ะ
อ่า แล้วเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไหมตอนนั้น
คือตอนนั้นน่ะที่พี่ได้คลิปมาคือเรารู้ข่าวแล้วถูกป่ะ
อ่า
เรารู้ข่าวแล้วเราก็ไปรีบไปเช็คหน้าเลยว่าเฮ้ยหน้าไอ้เล็กๆที่มันอยู่ในวิดีโอเนี่ยมันใช่หน้าเดียวกับที่เป็นข่าวผู้กำกับโจ้หรือเปล่า
อืม อืม อ่า
พอมันใช่เสร็จพี่ recheck เรียบร้อยพี่ก็เลยโพสต์ลงในเพจเลย
อืม อ่าก็ใช่จริง
ใช่จริงแล้วพอเปิดคลิปไปเสร็จถูกให้ออกจากราชการเสร็จหนีโดนหมายจับต่อเป็นกระทอกเลยแล้วก็มามอบตัว
คลิปตอนที่เห็นตอนนั้นเนี่ยพี่คิดว่าเป็นหนังหรือว่าเป็นคลิปแกล้งกันนะในสักว่าหรือว่าเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ไม่คิดอ่ะ เห็นรู้เลยว่าเป็นของแท้เพราะตอนมันเป็นข่าวอยู่ไง
อืม
ว่าเฮ้ยทำจริงหรือไม่ทำจริงอะนะเราได้คลิปมาเรากล้าเปิดมาทำจริง
ฮะ
เรากล้าเปิดมาเธอได้คลิปนี้มา
ผมไม่จำเป็นต้องเปิดทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้คนอื่นเปิด
แหม <laughs> แต่ความฉลาดของเขาไงเขาก็จะไม่บอกตรงๆว่าอ๋อผมไม่เปิดหรอกผมไม่กล้าเปิดเขาบอกว่าผมไม่จำเป็นต้องเปิดเนี่ยแล้วคนฉลาดตอบ เอาจริงป่ะ
<laughs> มันได้เห็นเหมือนกันอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเปิดมันมีวิธีเยอะแยะ มันมีวิธีเยอะแยะแล้วคนก็ถามมันต่อว่าเนี่ยทำงานหนักแบบนี้แบ่งเวลาให้ลูกยังไง
โอ้ตอนนี้ลูกไม่อยู่แล้วไง
ตอนนั้นอ่ะตอนนั้น
ตอนที่ลูกอยู่เนี่ยเราก็
ตอนทำหวยหมวดจรูญอ่ะครูปรีชา
ตอนทำหวยเหมือนก็เป็นเจ้ามือหวย <laughs> คือตอนนั้นเราก็มีเวลาเยอะอยู่ยังมีเวลาก็คือรับคดีน้อยอะพี่อะเมื่อก่อนนะเพราะว่าเราทำเองตลอดแต่พอตอนนี้มันเหมือนกับเราเติบโตขึ้นเราก็ต้องมีทีมงานที่คอยช่วยก็มีน้องๆหลายคนนะที่มาช่วยแล้วก็มีที่พี่ทนายหลายคนมาทำด้วยไงมันก็เลยรับคดีได้เยอะแล้วก็แบ่งให้เขาทำกันเรื่องเวลาของลูกๆเนี่ยเมื่อก่อนน่ะสมมติว่าเรากลับบ้านดึกทุกวันใช่ไหมตอนเช้าลูกกลับมาเรียนเขาจะมาหอมแก้มละเราทุกเช้า
อืม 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 แล้วตื่นไหมตอนเช้า
ไม่เราก็งวงเงียอยู่ไงงวงเงียเขาก็มาหอมเขาตื่นเช้ากับเราเขาตื่น6 โมงไปโรงเรียน
โอ้ตื่นเช้าอืม
พอหอมเสร็จเขาก็ไปกลางคืนเนี่ยเรากลับมาดึกเขาหลับแล้วเราก็ไปหอมเขาด้วย
อืม
ก็แค่นั้นแต่พอวันหยุดเงี้ยเรามีเวลาเราก็ไป พาลูกไปเที่ยวทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาครอบครัววันสองวันเดือนนึงสักครั้งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ได้กลับดึกทุกคืนนะ
ไม่ได้กลับดึกทุกคืนนะ
ไม่ทุกคืน
ไม่มีคดีทุกคืนนะ